นัทอั้มอวดโฉมต้นโอลิฟอายุ 300 ปี สวยเด่นตั้งแต่อยู่กลางสวนบ้าน อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานใช้ชีวิตอยู่ครอบครัวด้วยกันอย่างแฮปปี้สำหรับนัท มีเรียกับอั้มอภิชาติโดยที่ผ่านมาเราจะได้เห็นโมเมนต์สุดสวีทของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งที่โพสต์ลงในอินสตาแกรมแต่ในวันนี้เราจะพาไปส่องความอลังการของต้นไม้ใหม่ที่นำมาไว้ในบ้านซึ่งต้นไม้ต้นนี้คือต้นโอลิฟต้นงามที่มีอายุกว่า 300 ปี ซึ่งทางด้านอั้มอภิชาตินั้น ก็ได้เขียนบอกไว้ว่าเล่าผ่านอินสตาแกรมน้องโอลิฟ 300 ปี กลางสวนรับตรุษจีน สวัสดีวันตรุษจีน 春节快乐恭喜发财 ในขณะที่นัท มีเรียก็ได้โพสต์อินสตาแกรมสวัสดีวันตรุษจีนนะคะ ขอต้อนรับน้องโอลิเวีย สมาชิกใหม่ของบ้าน จะสวยสง่าขนาดไหนไปชมกันจ้า